สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการวางกางเกงนะคะ การวางกางเกงผ้าไทยเหมือนกับคลิปที่แล้วที่อ้อยสอนการดูเชิงผ้าถุงไปนะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการสอนการวางเชิงกางเกงค่ะ ก็คือจะเป็นการสอนแค่ตัดออกมานะคะ ไม่มีการสอนรีดกาวหรือว่าตอนกิ้งนะ เพราะว่าตอนกิ้งอ้อยกิ้งให้ดูหลายหลายคลิปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกิ้งนู่นกิ้งนี่อะไรก็คือ ถือว่าอ้อยเคยสอนการกิ้งไปแล้วนะคะ ก็คลิปนี้แค่มาตัดออกเฉยๆตัดหน้าหลังออกว่าการวางผ้าเนี่ยผ้าถุงหนึ่งผืนเนี่ยเราวางกางเกงยังไงนะคะ ก็คือสอนการดูเชิงอย่างที่บอกแหละ แล้วก็มีสอนการตัดถุงกระเป๋าว่าตัดยังไงนะคะสำหรับกระเป๋าตัวนี้ก็อย่างที่เนี่ยค่ะ เป็นกางเกงนี่อันนี้เป็นกางเกงตำรวจนะคะ ที่พอดีเขามาเอาปลายขา ขึ้นนะคะ ก็หลังจากนั้นก็พอดีมันมีกระเป๋าแบบนี้ไงก็เพราะว่าตัวอย่างของอ้อยอ่ะมันถูกส่งไปแล้วไงแต่วิธีการทำก็จะแบบนี้แหละค่ะ ส่วนตรงเนี้ยของอ้อยไม่ได้กดทับคิ้วเหมือนของเขานะ ก็แล้วแต่ทุกคนว่าใครอยากกดก็มากดตามได้ค่ะ ก็คือกดได้นะแบบนี้แต่ของอ้อยอ้อยชอบแบบว่าเรียบๆมากกว่าไงไม่ให้มีรอยกดอย่างเงี้ยกดทับคิ้วอ่ะบางคนก็กดตีนผี บางคนก็กดเนี้ยอย่างเงี้ยเขากดใหญ่หน่อย เห็นไหม เนี่ยเป็นกางเกงตำรวจ แล้วก็จะมีสอนการกิ้งถุงกระเป๋า แล้วก็วิธีการดูการเลือกซื้อถุงกระเป๋าว่าคนไปเลือกซื้อยังไงนะคะ เนี่ยแล้วก็มีการบอกว่าวิธีรองผ้าชิ้นกระเป๋าน่ะก็คือจะมีการสอนแบบนี้นะคะ ก็กางเกงตัวนี้นะคะ มันเป็นกางเกงของ เป็นกางเกงแบบจีบหน้า แล้วก็เป็นยางยืดหลัง ยางยืดนี่ไม่ใช่ยางยืดพอดีตัวเหมือนที่อ้อยเคยทำนะ อันนี้ยางยืดเยอะค่ะ ก็คือมันจะมี3คลิปนะคะ อันนี้เป็นคลิปของการวางตัดกางเกงใช่ไหมตัดกางเกงคือตัดถุงกระเป๋า ตัดตัวกางเกงออกมา แล้วอีกคลิปหนึ่งจะเป็นการสอนทำถุงกระเป๋าขั้นตอนการทำถุงกระเป๋าเนี่ยค่ะ อ้อยขอแบ่งเป็นคลิปแบบว่าให้เลือกดูง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ตัดงานเป็นแล้วเงี้ย บางทีเขาไม่อยากดูเสียเวลาไง ก็บางคนเป็นแล้วเงี้ย แต่สำหรับบางคนอยากดูว่าวิธีการทำถุงกระเป๋าเนี้ยบางคนไม่เป็น ก็อาจจะเข้ามาดูแบบแค่วิธีการแปะกระเป๋าก็มีค่ะสำหรับ ขั้นแล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นการสอนการทำขอบกางเกงนะคะ กางเกงยางยืดนะว่าขอบโค้งข้างหน้าทำยังไง และข้างหลังก็จะใช้ผ้าตรงนะสำหรับกางเกงตัวนี้นะ ก็คือเดี๋ยวมีภาพแทรกให้ดูนะ ว่ามันเป็นกางเกงยางยืดหลังอะค่ะยางยืดไม่ใช่พอดีตัวนะ เป็นยางยืดพองๆหน่อยๆเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นกางเกงที่เขากำลังฮิตกันอยู่อะเขาเรียกว่าทรงบอยทรงบอยอะมันก็คือกางเกงทรงลุงของที่เราเรียกกันมานั่นแหละ เดี๋ยวนี้เขาก็วัยรุ่นเขาจะเรียกกันอย่างนี้ค่ะ ก็ตัดออกมาสำหรับขั้นตอนเป็นยังไงก็เข้าไปดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอ้อยจะตัดต่อให้ดูกันแบบรัวๆเลยเพราะว่าอัดคลิปไปแล้วไงนี่ก็เพิ่งมาตัดต่อแล้วอ้อยก็มาพูดอัดหัวคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะว่างานเซตเนี้ยอ้อยส่งไปให้เขาหมดเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนเป็นยังไงก็เข้าไปดูกันเลยจ้า ก็คือคลิปนี้เนี่ยอ้อยจะสอนการวางเฉยๆนะส่วนการกิ้งการอะไรนี่หรือการอัดผ้ากาวอ้อยจะไม่ถ่ายทำให้ดูนะคะเพราะว่า เคยตัดให้ดูแล้วนะเพียงแต่ว่าจะสอนการดูลายค่ะตัวนี้เราจะตัดจริงแล้วนะ ตัวนี้อย่างที่บอกตัวนี้ก็คือเชิงนะคะ ตัวนี้ที่อ้อยขีดชอล์กไว้ก็คือลงจาก รอยหยักๆเนี่ยสุดเชิงของมันลงที่ประมาณครึ่งนิ้วค่ะมันก็จะเหลือพับอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆเราพับไปก็จะเหลือ1นิ้วนะคะก็จะพับเข้าไปอีกนิดนึง ทีนี้เราก็ดูก่อนที่จะตัดทุกครั้งที่จะเป็นผ้าไทยเนี่ยค่ะดูก่อนนะคะตำหนิสรุปแล้วอ้อยเห็นตำหนิอยู่ตรงนี้แล้ว1ที่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะวางหน้าไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรที่มันอยู่หน้าแล้วไม่ได้เห็นชัดเพราะฉะนั้นเราต้องจัดไปทางด้านหลังนะคะ ทีนี้ก็ เราจะมาวางกางเกงตัวนี้นะคะสำหรับอย่างที่บอกแหละว่ากางเกงตัวเนี้ยอย่างที่อ้อยบอกเมื่อกี้เนี้ยว่า มันมีตำหนิอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันวางชิ้นหน้าไม่ได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดมาทางชิ้นหลังนะคะแล้วเราก็ดูว่าชิ้นหน้าเนี่ยมันดีแล้วนะก็คือดูแล้วว่าลายมันไม่มีเสียนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาชิ้นหลังเราก็จับเลยค่ะ จับนะคะ จับริมผ้าให้เสมอกันตรงนี้ เพราะว่าพวกผ้าพวกเนี้ย มันมีเชิงให้เราเราก็เลยต้องวางมันตามมันนะคะ เนี่ยพวกผ้าถุงพวกกางเกงอ่ะมันมีเชิงให้เรามันไม่เหมือนผ้าธรรมดาไงถ้าผ้าพื้นอ่ะมันจะต้องดูริมผ้าเป็นเกณฑ์ไง อันนี้เราก็ต้องวางเชิงเป็นเกณฑ์นะคะ ทีนี้เราก็อย่างที่บอกว่ากางเกงตัวเนี้ย ผ้าชิ้นนี้มันยาวเท่าไหร่อ่ะ ผ้าชิ้นนี้นะบางทีผ้าไทยความยาวมันไม่เท่ากันนะ เราต้องดูก่อนว่าเนี่ย ผ้าชิ้นนี้มันยาวอยู่ที่38นิ้วนะคะ38นิ้วนะในขณะที่กางเกงตัวเนี้ยมันยาวใต้ขอบ31ครึ่ง ถ้ารวมขอบอีกนิ้วครึ่งก็เท่ากับ33นิ้วนะคะก็คือกางเกงเนี่ยอย่างสมมุติว่ายาวรวมขอบ33อ่ะ และทีนี้เราต้องการขอบนิ้วครึ่งอ่ะเราก็หักไปนิ้วครึ่งเท่ากับว่ากางเกงตัวเนี้ยเราต้องสร้างอยู่ที่31ครึ่งนะคะ นี่31ครึ่งค่ะ เนี่ยนะ ทีนี้เราก็จะดูอย่างที่บอกแหละว่าเป้าเนี่ยมันนี่ตรงนี้เราก็ดูก็คือมันจะวัดเกณฑ์ไม่ได้นะตัวเนี้ยมันจะไปตามของมันนะคะเพราะว่าเรามีชายเป็นเกณฑ์นี้ไงเราก็จับชายให้มันเนี่ยให้มันตรงนะคะ นี่เราก็ดู ประมาณนี้นะคะ ทีนี้อ้อยจะวางนี้ก่อนลองดูนะ ว่านี่ค่ะ เนี่ยชายที่อ้อยวัดนะคะครึ่งนิ้วนะที่อ้อยขีดช็อคไว้เนี่ยค่ะ ขีดให้ชัดๆนะ นี่คือการวางกางเกงนะคะว่าเชิงมันอยู่ประมาณนี้นะ เราก็ต้องดูว่า เราจะวางยังไงนะคะนี่เราก็ดูว่าตรงนี้ให้มันเหลือประมาณครึ่งนิ้วก็พอเราขยับไปอีกหน่อยมันเจียดไป โดยที่ชายเนี่ยระวังนี่เลยเส้นจริงของมันอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ชิ้นหน้าน่ะ อย่างที่บอกอ่ะเรากลับมันไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นเชิงใช่ปะเราก็ต้องวางอย่างนี้ค่ะ วางอย่างนี้ วางอย่างนี้แบบไปตามกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนี่ยตรงนี้มันไอ้นี่เลยเห็นไหม มันเจียดเห็นปะเนี่ยมันเจียดเนี่ยมันชนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยเราก็ทำยังไงก็ได้ให้มันได้อะเราก็ดูว่านี่อย่างนี้ นี่กลับออกมาเนี่ยตรงนี้จะเหลือเฟือเลยเห็นปะ นี่เห็นปะเพราะว่าการเนี่ยการโค้งการอะไรเพราะว่าช่วงเนี้ยที่กางเกงมันเป็นทรงอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะรูดอยู่ที่7 นิ้วค่ะเป็นกางเกงยางยืดหลังที่ใหญ่นะคะไม่เหมือนพอดีตัวเหมือนที่อ้อยเคยทำไปนะนี่อ้อย ทำยางยืดที่มันยางยืดหลังเยอะค่ะตัวเนี้ยคือเผื่อ7 นิ้วนะ เอวจริงก็35ค่ะแต่ว่าพอทำแพทเทิร์นจริงๆให้มันได้42อ่ะบวกไปอีก7 นิ้วอ่ะเอวนะเพราะว่าเราจะยางยืดมันไง ให้พองๆหน่อยเขาอยากใส่แบบกางเกงทรงบอยๆที่เขากำลังฮิตอยู่ตอนนี้ค่ะ นี่ทีนี้มันจะได้เห็นป่ะนี่เนี่ยถ้าเราวางกลับด้านมันอย่างเงี้ยมันได้เลยนี่ แล้วก็วาง นี่ตรงนี้ อ่ะทีนี้ วางเลยค่ะ วางเลยนะ อย่างที่บอกว่า ตรงไหนมันเหลืออยู่ที่ประมาณนี้ไงในขณะที่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ากางเกงมันยาวกว่านี้มันจะสวยมากเลยนะเพราะว่าเราจะได้ตรงเนี้ยเต็มเลยไงมันจะสวยแล้วขอบมันจะได้ผ้าพื้นมันจะเด่นมากเลยแต่ตัวนี้อย่างที่บอกเขาต้องการเอาความยาวแค่นี้ไงใส่แบบเตอร์ๆอ่ะกางเกงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอ่ะ แต่ก็เป็น นี่ไงนี่อย่างนี้ได้นะคะเดี๋ยวให้ตัดออกมานะ ได้ก๊อปออกมาหน้าหลังแล้วค่ะ เดี๋ยวอ้อยเอาเคบุตกัดให้ดูดีกว่าเนาะจะได้ง่ายๆนะคะ จะตัดให้ดูแบบชัดๆเลยนะนี่อ่ะเดี๋ยวเอาหินออกก่อนนะอ้อยจะวางแล้วก็ตัดแบบให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องวางเกณฑ์ผ้าอะไรนะเพราะว่าเราต้องเอาชายมาเป็นเกณฑ์ค่ะ นี่เราก็ดูว่าตรงนี้มันเหลือนี่นะ การวางอ่ะต้องวางให้ดีก่อนจะตัดเพราะว่าถ้าตัดแล้วคือมันแก้ไม่ได้แล้วไงเราต้องค่อยๆดูมันนะคะ ได้แล้วนะชิ้น ทีนี้เราก็มาดูเนี่ยขยับเข้ามาทีนี้เราก็มาดูชิ้นหลังชิ้นหน้าค่ะจับนี่เหมือนกันนะจับชายเนี่ยให้ตรงกัน ให้เนี่ยตรงนี้ก็เอาเหลือแค่พอข้างประมาณเกือบ1 นิ้วนะเพราะว่าผ้ามันเจียดไงเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหลือเยอะแต่เราต้องเก็บไว้ เราต้องเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นซิปหน้าไงกางเกงตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นผ้าตรงนี้มันต้องเหลือเยอะหน่อย เดี๋ยวอ้อยจะตัดออกมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าสำหรับกางเกงใครที่มันใหญ่กว่านี้นะถ้าสมมุติว่าวางตรงเป้าเนี่ยมันไม่พอนะสมมุติว่าเราวางแล้วมันไม่พอใช่ไหมเราสามารถต่อเป้าได้นะเนี่ยสมัยก่อนนะถ้าเกิดกางเกงไม่พออะแต่ว่าไม่เคยเจอนะแต่ว่า มันเคยมีไงว่าเนี่ยอย่างที่ว่าเราดูอะเพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบหุ่นใหญ่มากอะมันต้องประมาณแบบ โอ๊ยสะโพก50-60ซะละมั้งมันถึงจะไม่พอเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยเราตัดต่อตรงนี้ได้นะต่อผ้า เนี่ยต่อผ้าตรงนี้ได้แล้วก็เอาผ้าตรงอื่นก็ได้มาต่อตรงเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ นี่ให้ดูเฉย เนี่ยมันไม่พอเราก็ต่อก่อนต่อผ้าใช่ป่ะพอต่อเสร็จแล้วเราก็มาตัดกาวให้มันเต็มเพราะฉะนั้นอะเวลากาวอะผ้าที่เราต่อมันจะกาวมันจะถูกปิดไงมันก็จะได้เหมือนกันนะคะนี่พูดในสำหรับว่ากางเกงใครที่ตัวไซส์ใหญ่ๆมากๆอ่ะแล้วอยากตัดผ้าถุงอ่ะแล้วผ้าไม่พอไงเพราะผ้าถุงอย่างที่บอกอ่ะเขาจะมีหน้าผ้าของเขาที่เป็นเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาตัดออกมาแล้วนะคะ กางเกงตัวนี้เดี๋ยว <laughs> ยังไม่เสร็จสักทีนะกางเกงตัวนี้อย่างที่บอกอะว่ามันเป็นกระเป๋าแบบนี้นะพอดีกางเกงตำรวจเขามาตัดขาขอยืมเป็นแบบนะนี่มันจะเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะกระเป๋าแนบแบบตะเข็บอย่างนี้เลยไม่ใช่กระเป๋าเฉียงนะคะเนี่ยเขาเรียกว่ากระเป๋าแบบที่มันติดเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ้อยจะทำสอนเนี่ย ก็คือเนี่ยจะสอนการทำกระเป๋าด้วยนะคะก็คือจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะกางเกงอย่างนี้นะเนี่ยอย่างที่อ้อยเนี่ยวาดไว้เนี่ย ทีนี้เราก็จะตัดออกก่อนค่ะเนี่ยถ้าเกิดกางเกงมันเป็นขาที่มันเป็นเนี่ย มันเป็นขาเดฟๆเนี่ยนะเรากลัวว่าเราจะตัดผ้าแหว่งอะเราสามารถพับผ้ามันเข้ามาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครกลัวน่ะสามารถแบบว่าเผื่อกระดาษในตัวได้เลยนะแล้วก็ตัด เราตัดอะเราจะไม่ระวังเดี๋ยวอ้อยจะตัดให้ดูนะว่าเพราะอะไรมันถึงต้องพับไปเพราะว่าถ้าทุกคนตัดตรงๆอะผ้ามันจะหายไป เดี๋ยวอ้อยตัดนี่ตรงนี้ครึ่งนิ้วนะ ตรงนี้ตัดแบบว่าใหญ่ประมาณ3กระเบียดไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอัดกาวค่ะ เพราะว่า ถ้าเราตัดแบบว่าน้อยไปครึ่งนิ้วเอาจริงอะ เดี๋ยวมันตะเข็บมันเจียดไป ตรงนี้ก็เอาใหญ่ไว้ก่อน เนี่ยตัดแบบว่าตรงข้างบนนี้ก็เอาสักนิ้วครึ่งก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ประมาณ3กระเบียดเหมือนกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใช้จริงมันใช้ครึ่งนิ้วแต่ว่าเราตัดให้มันนี่ไปก่อนให้มันใหญ่ไปก่อนสัก1นิ้วอะไรก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวค่อยมาเจียนเอาทีหลังนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยแล้วแต่ผ้า นี่ค่ะตัดออกมานะนี่ตรงนี้เหลือ1นิ้วค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะไอ้นี่ก่อนดีกว่านี่ตรงนี้มันเจียดเพราะว่า เดี๋ยว ตรงนี้นะตรงนี้เราจะต้องตัดให้มันตรงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นสาบนะคะ เป็นสาบนะเนี่ยตรงเนี้ยเราอย่าเอามันน้อยตรงนี้ให้มันนี่หน่อยก็ได้ ตรงนี้ให้เหลือน้อยเพราะว่าเดี๋ยวยางยืดไงไม่ต้องเผื่อเยอะ ตรงนี้ให้มันนี่เผื่อไว้สักประมาณนิ้วหนึ่งกระเบียดก่อนนะคะตรงข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าเราจะเป็น ซิปหน้ามันต้องมีผ้าเผื่อไง นี่นะคะตัดออกมาอ่ะ ตัดออกมานะนี่เผื่อไปก่อน1 นิ้ว ถึงตรงนี้ก็ตัดออกมาเนี่ยวกมาอย่าให้กินนี่ตรงนี้ก็จะเหลือนิดเดียวช่างมันเหลือครึ่งนิ้วช่างมัน เพราะว่าเนี่ยเราก็โค้งไปตามนี้ค่ะตรงนี้ก็ไอ้นี่ก่อน ตรงนี้ก็เอาเท่าที่ได้ครึ่งนิ้วพอนะเพราะว่าตรงข้างบนเดี๋ยวเอาไว้ทำขอบค่ะ นี่นะเพราะว่าเราต้องอัดกาวไงเราต้องเผื่อผ้านิดๆนะเดี๋ยวเวลาไปอัดมันจะได้ไม่ นี่ไงตัดออกมาแล้วค่ะนี่อย่างที่บอกเห็นป่ะถ้ามันเป็นชายเนี่ยมันเป็นแบบว่าขาแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะต้องชี้ๆออกมาไงค่ะเนี่ยเวลาเราพับมันผ้ามันจะไม่หายไงเห็นไหม ได้แล้วค่ะชิ้นหลัง ทีนี้เราก็มาดูชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าก็ตัดเลย เราจะขีดให้ดูนะชิ้นหน้า3 กระเบียดนะ ขีดให้ดูนะคะ ชิ้นหลังนี่1 นิ้วนะเราก็ขีดมา ให้ดูประมาณนี้นะนี่ค่ะเหมือนเดิมนะถ้าเรากลัวมัน กลัวเราตัดเส้นตรงอย่างเงี้ยเราเผลอไปอย่างเงี้ยเราก็พับมันเข้ามาอย่างเงี้ยได้ค่ะเนี่ยพับเข้ามาอย่างนี้นะ เราก็ตัดมัน หมดเลยนะผ้าถุงตัดกางเกงเนี่ย โอ้ยถ้าเจอลายขวางนี่ยากมากเลยนะตรงนี้ไม่ต้องมาทำอะไรมันนะเดี๋ยวอัดกาวไว้ก่อนแล้วค่อยมาเจียนทิ้งค่ะ นี่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ นี่ตรงนี้ตัดตรงไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาตัดทิ้งอย่างที่บอกอ่ะเพราะว่าขอบของเรามันพออยู่แล้วตรงเนี้ย ชึบนี่ ตรงนี้ก็ผ่ามันเพราะมันเป็นสันทบไงตรงเนี้ย เราก็จะได้ชิ้นหน้าที่สวยเพราะว่าไร้ตำหนิแล้วเพราะว่าตำหนิเราไปไว้ด้านหลังนะคะ นี่ก็จะได้นะคะ ทีนี้อ้อยก็จะมีการก๊อปกระเป๋าออกมานะคะ นี่กระเป๋า เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นกระเป๋าที่บอกเป็นกระเป๋าข้างอ้อยก็ก๊อปออกมาเมื่อก๊อปออกมาแล้วเนี่ยเราใช้กระดาษที่เป็นสันทบนะคะเนี่ยเราก็แบออกมาเลยมันจะได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยมันจะได้ง่ายๆนะ เนี่ยค่ะ แล้วการทำกระเป๋าแบบนี้มันต้องมีผ้ารองค่ะ ผ้ารองก็หมายถึงเพราะว่า ผ้ามันไม่มีตัวไงเราต้องทำผ้าทำกระเป๋าเนี้ยไปซื้อมานะคะผ้าทำกระเป๋าแบบเนี้ย ก็คืออย่าใช้ซับในนะเพราะมันจะไม่ทนค่ะอันนี้เขาเรียกผ้าทำกระเป๋าไปบอกร้านค้าว่าผ้าทำกระเป๋ามันจะเป็นผ้าแบบยังไงอะ คล้ายๆโทเลอะมันยังไงอะมันเป็นเขาเรียกผ้าทำกระเป๋าอะ เนี่ยไปซื้อมา เนี่ยอ้อยซื้อมาเม็ดละ40 บาทค่ะอย่างเงี้ย เราก็วางเลยเนี่ยเพราะเราแบออกมาแล้วไง เราก็วางเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่พอเลยนะเนี่ย เดี๋ยวทำไงดี นี่นะ เพราะว่าเราต้องตัด2ชิ้นไงแต่ทีนี้เราแบมาแล้วแล้วก็นี่ อย่างนี้ ตรงนี้มันแหว่งแหว่งไงเดี๋ยว เอาใหม่ นี่ค่ะพอแล้วนะ ขยับออกไปนี่เพราะว่ากาวตรงนี้มันเหลือเราก็เหลือข้างแล้วประมาณ1นิ้วค่ะ เหลือไม่ถึงเนี่ยเราจะผ้าพออ่ะเนี่ยตรงนี้พอดีค่อยอ้อยมันชิ้นสุดท้ายได้ไง ตรงนี้มันก็จะเว้าตามของมันเงี้ยนะคะเอวเนี่ยตรงเนี้ยมันจะโค้งเนี่ยไม่เป็นไรนะ เราตัดตรงๆไปก่อนค่ะนี่เราวางเลย แล้วกระเป๋าแบบนี้อย่างที่บอกแหละมันต้องมีผ้ารองนะคะผ้ารองก็คือตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่ากระเป๋าเรามันจะได้ไม่เห็นนะเดี๋ยวอ้อยทำติ๊กๆให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวมันต้องตัดแปะอีกทีนะ เนี่ยตรงเนี้ย2ชิ้นอ้อยเอาเท่ากันเลยคือเอายังไงก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยเอาเท่าที่ผ้าพออ่ะเพราะว่าเราต้องมาแปะอยู่2ฝั่งเลยค่ะ เนี่ยแปะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกแหละเพราะว่ากระเป๋าพวกนี้เนี่ยคือเขาจะต้องมีผ้าเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ผ้าเนี่ยอย่างเงี้ยแปะออกมาตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ผ้าแปะออกมา เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นถุงกระเป๋าอย่างเงี้ย เห็นไหมถุงกระเป๋ายิ่งตัวนี้เขายาวเท่าไหร่อ่ะอย่างที่อ้อยบอกถ้ากางเกงพวกนี้มันต้อง11 ถึง 12 นิ้วอ่ะตัวนี้10โอ้โห13 ครึ่งเนี่ยตัวนี้คือยาวลึกมากอ่ะพวกกางเกงพวกตำรวจอ่ะเนาะคือเขาแบบถุงยาวๆไงแล้วเขาใส่อะไรพวกผู้ชายเขาชอบใส่อะไรที่มัน กระโปรงกระเป๋าอะไรของเขาอะ กระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยไงบางทีใส่อะไรที่มันเนี่ยเขาก็ลึกแต่ของอ้อยนี่เอาแค่11 12 นิ้วพอ อย่างตัวนี้ก็เอาแค่เท่าไหร่12 นิ้วค่ะ ได้เหมือนกันเนี่ยอย่างที่บอกมันต้องมีผ้ารองนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีผ้าทำถุงกระเป๋าเห็นปะเนี่ยเขาก็จะใช้ผ้าทำกระเป๋าของน้องอ้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีผ้ารอง ผ้ารองจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะเห็นผ้าสีดำไงเวลาเราเย็บไปอ่ะ นี่แล้วนะทีนี้ดูกัน ตัด ออกมาก่อน ตรงนี้ตัดตรงๆไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันไปเข้ากับเอวแล้วก็เอาเอวเป็นเกณฑ์นะคะ ทีนี้เราก็กิ้งเลยกิ้งเลยนะ ขอใช้สีขาวแล้วกันนะ เนี่ยกิ้งตามถุงกระเป๋าวันนี้เลยที่เราก๊อปออกมาแล้วนะคะ กิ้งออกรอบนอกก่อน กิ้งรอบนอกก่อนนะ ส่วนตรงเนี้ยเรากิ้งข้างนอกค่ะหรือใครจะกิ้งข้างในด้วยก็ได้นะแต่อ้อยจะกิ้งข้างนอกเพราะว่าเราจะใช้ข้างนอกไง เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยกิ้งเนี่ยลงไปเลยใช้กระดาษรองบนล่างเลยค่ะนี่ เนี่ยได้หนึ่งชิ้นอันนี้ก็ได้นี่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาผ้าไทยเนี่ยเรามาแปะตรงนี้ค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะกิ้งข้างนอกนะหรือใครจะกิ้งข้างในก่อนแล้วมากิ้งข้างนอกก็ได้แต่อ้อยจะทำทีเดียวไงเนี่ยอย่างนี้ได้เหมือนกัน นี่แล้วแต่เลยนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทีนี้เราจะได้แล้วนะคะได้กระเป๋า2ใบนะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าผ้าที่เหลือของเราอ่ะเพราะว่าเราจะต้องเอาชิ้นแปะมาแปะสองฝั่งไง เอาเท่าที่เหลือนะ เดี๋ยวเอาตรงไหนดีอะที่มัน ผ้านี่มากนี่อันนี้ก็ได้นี่ เนี่ยได้หนึ่งชิ้นแล้วค่ะ ตรงไหนก็ได้ลายไหนก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่โชว์ไง รู้สึกว่าตรงเอวเขาจะตกตรงไหนนะ เดี๋ยว ตรงนี้เขาตกสีดำไงเราต้องเอาสีดำนะนี่ตรงนี้เพราะว่าเอาสีแดงไม่ได้แล้วทั้งนั้นนะ ดูดีๆนะเนี่ยเห็นปะมันมีเชิงอ่ะมันเพราะว่าเดี๋ยวเวลาล้วงเราเอาสีแดงเดี๋ยวมันจะเห็นเป็นสีแดงไงเราเอาสีดำนะคะ เอาสีดำนะ แล้วก็เอาแต่สีดำค่ะนี่ได้แล้ว อันนี้ แล้วก็อันนี้เลย แล้วก็กิ้งรอบนอกเลย กิ้งรอบนอกเลยเนี่ยกิ้งแบบว่าเนี่ยวางเชิดแล้วก็ไอ้นี่เลย แล้วก็ตัดเนี่ย ตัดตรงนี้ให้มันเยอะๆไปก่อนตัดสักนิ้วหนึ่งแล้วตรงนี้เราก็ตัดตามเส้นกิ้งของเราที่เรากิ้งโชว์มาค่ะ นี่เราก็จะได้ชิ้นแปะแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาชิ้นนี้แหละมาวางอีกชิ้นหนึ่งได้เลย นี่ไงจะเหลือนี่ตรงนี้ไปทำสาบซิปทำขอบในตรงเนี้ยพอดีอ่ะ นี่ตรงนี้ก็วางเนี่ยค่ะ ตรงนี้ได้เยอะ ตรงนี้ได้เยอะ แล้วก็เอาไป นี่เราจะเอาเยอะกว่าก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราไปวางแปะ คร่าวๆได้เนี่ย แต่ตรงนี้ตรงข้างล่างไม่ต้องเกินนะไม่ต้องเกินนี่ตรงถุงกระเป๋านะเวลาเย็บกลับเนี่ยมันจะหนาค่ะตรงเนี้ยถุงกระเป๋าเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ เราไม่ต้องเอาผ้าเผื่อไปถึงนะเพราะว่าตรงนี้เห็นปะเดี๋ยวเราจะเย็บถุงกระเป๋าตรงนี้ไงเดี๋ยวมันหนาผ้าที่เราลองเห็นปะเนี่ยอย่างตัวนี้เขาก็ลองอยู่แค่ตรงแค่ปากนี่เอง ปากกระเป๋าเนี่ย ของเขาเท่าไหร่อะเนี่ย6 นิ้วโดยทั่วไปเขาก็ใช้6 นิ้วนะของอ้อยนี่จะเอาแค่5 นิ้วครึ่งเพราะว่ามันเป็นผู้หญิงไงรวงไม่ต้องอะไรมากแบบยิ่งกว้างมากมันยิ่งเปิดอ้าไงอ้อยก็เอา5 นิ้วครึ่งบางทีก็6 นิ้วแล้วแต่นี่เขา แบบไม่ได้นี่มากไง ก็ แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะว่าอยากจะเอากี่นิ้วนะก็อย่าเกิน6 นิ้วเท่านั้นเองเพราะว่ายิ่งเกินมากมันก็จะยิ่งอ้าค่ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูนะคะที่อ้อยกิ้งไปเนี่ยข้างนอกเนี่ยก็คือเราไปโค้งนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไอ้นี่เราก็ติ๊กด้านในมันไว้ก่อนเพราะเนี่ยคือด้านโชว์นะที่เราเนี่ยมาเราก็ติ๊กด้านในมันหลังจากนั้นอ่ะเราไปโค้งตามเส้นนี้เลยค่ะเนี่ยจะทั้งหมด4 ชิ้นนะ หลังจากนั้นเราก็เอาใน4 ชิ้นนั้นมาวางแปะเนี่ยค่ะ มาวางแปะแต่ละฝั่งแต่ละฝั่งอย่างเงี้ยนะ ไปวางแปะแต่ละฝั่งแต่ละฝั่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้เป็นชิ้นรองนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นชิ้นใหญ่ใช่ปะอันนี้เป็นชิ้นเล็กแล้วก็เอาจับคู่มันเพราะว่าอันนี้เราจะให้มันอยู่ยื่นข้างในเลยไง อันนี้เป็นไว้ชิ้นนี่เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ อันนี้ผิดเพราะว่าเราต้องเอาด้านโชว์ขึ้นนะ นี่ค่ะก็วางตามเส้นที่เราติ๊กไปเลย หรือว่าวางคร่าวๆก็ได้เพราะว่าเพราะสุดท้ายแล้วไอ้เส้นเนี้ยมันจะไม่ได้เอาเส้นจริงไงเพราะว่าเราจะมาเอาเส้นจริงอันเนี้ยของเราเนี่ย เดี๋ยววางใหม่ กลับด้านผิด อันนี้ เพราะว่าลืมขี้ออกนี่นะด้านที่ขีดโชว์มาข้างนอกเนี่ยค่ะเอาด้านใหญ่คู่ด้านใหญ่ไว้นี่นะ เนี่ยวางไว้เนี่ยค่ะ วางคร่าวๆไว้อย่างเงี้ยนะ ก่อนจะวางเนี่ยเราไปโค้งให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาวางแล้วก็เย็บกด ให้ติดอ่ะ อันนี้ใหญ่แล้วก็ต้องเล็ก เพราะเราจะเอาเล็กเนี่ยเราเอาไว้ด้าน อันนี้ดูดีๆนี่อันนี้มันผิด เอาไว้ด้านในอันนี้นี่อยู่นี่ เอาโชว์ขึ้นนะที่เราติ๊กไว้อะ เนี่ยค่ะโค้งก่อนนะแล้วไปเย็บรอบเลยค่ะเย็บรอบเสร็จปุ๊บเราก็ เอาเนี่ยกิ้งลงมาเนี่ยตรงนี้ที่มันเป็นเส้นกิ้งอยู่เนี่ย เราก็กิ้งลงมา เนี่ยก็จะเป็นแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีโชว์อยู่อย่างเงี้ยเวลาเนี่ยนะ เนี่ย แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะสองฝั่งก็ทำเหมือนกันนะคะนี่อย่างเงี้ย อ่ะอีกชิ้นหนึ่งนะนี่เอาขึ้น เอาด้านที่เราโชว์เอาสรุปว่าด้านที่เป็นลูกกิ้งเนี่ยเอาวางไว้ข้างล่าง และเอาด้านที่เรากิ้งโชว์เนี่ยเอาวางแปะ มันก็จะได้ค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าการปักกระเป๋าเป็นแบบว่าแบบเอาผ้ารองมันอะ ไม่ต้องใส่กาวนะเดี๋ยวมันหนาหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะเดี๋ยวต้องไปอยู่แล้วตะเข็บอีก เนี่ยค่ะก็จะเสร็จแล้วเห็นปะเนี่ย เห็นไหมพอเรากัดถูกอะด้านใหญ่มันก็จะอยู่คู่กัน ด้านใหญ่ก็อยู่คู่กันด้านเล็กก็อยู่คู่กันอย่างนี้ค่ะแล้วอย่างที่บอกอะไปเย็บมานะคะ แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเดี๋ยวขั้นตอนทำกระเป๋าเดี๋ยวดูคลิปหน้านะคะเดี๋ยวทีนี้ เนี่ยไอตอนที่เราเย็บเนี่ยนะเดี๋ยวอ้อยจะเข้าตะเข็บข้างนะคะหลังจากที่กิ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อยค่อยไปอธิบายนะ ว่าไอ้ที่เราติ๊กไว้เนี่ยที่ว่ากระเป๋าอะ อธิบายไว้ตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ปากกระเป๋าอะจากเส้นเอวเนี่ยวัดลงมา1 นิ้วแล้วปากกระเป๋าอ้อยเอา5 นิ้วครึ่งก็วัดลงมา5 นิ้วครึ่งแล้วตรงนี้ก็แล้วเวลาเราเย็บอะเย็บที่ตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยที่อยู่ที่1 นิ้วเนี่ยค่ะแล้วตรง5 นิ้วครึ่งเนี่ยเราปล่อยได้ห่างไว้ปล่อยได้ห่าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเปิดหลังจากที่ทำกระเป๋าเสร็จแล้วอะมันจะต้องมาเปิดแต่เราเย็บไว้ก่อนนะเย็บติดไว้เลยเย็บให้เป็นตะเข็บเลยแล้วพอถึง5 นิ้วครึ่งตรงนี้ปุ๊บเราก็ย้ำไว้แล้วหนังก็เย็บยาวไว้ปกติเลยนะหลังจากที่ประกอบนี่เป็นขั้นตอนของการจะทำกระเป๋านะนี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคลิปสอนการทำกระเป๋าค่ะนี่ให้รู้นะว่าประมาณนี้ค่ะเพราะว่ากระเป๋าพวกเนี้ย เนี่ยที่เจาะอย่างเงี้ยที่เขามาเปิดให้เราเห็นอย่างเงี้ยคือเขาเย็บล็อกไว้ก่อนอยู่แล้วแหละแล้วค่อยมาเปิดทีหลัง อ่ะคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปทำกระเป๋านะคะสวัสดีค่ะ